สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่อง Ford ปังปุริเย่นะครับ ผมเบียร์หนึ่งชายประจำศูนย์ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับสุดยอด พี พี วี ของเรานะครับผมเป็น Ford Next-gen Everest นะครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของเรานะครับผมสีนี้เป็นสีส้มเซโดนาสีพิเศษนะครับผมราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ตัวนี้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับก็จะได้สีพิเศษแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาชม รถยนต์ Next-gen Everest ของเรานะครับว่ามีออปชันอะไรที่ติดมากับตัวรถบ้าง แล้วก็มีอะไรตกแต่งเพิ่มเข้าไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันทีละจุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับข้อมูลพื้นฐานของรถยนต์ก่อนนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับเป็นเทอร์โบคู่นะครับ bi-turbo ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยนะครับผมพละกำลังมหาศาลเลยนะครับตัวนี้นะครับ Ford เคลมการรับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับผมก็เป็นการรับประกันที่ยาวนานที่สุดใน segment เดียวกันเลยนะครับผมส่วนออปชั่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ด้านหน้าก่อนเลยนะครับกระจังหน้าของเขานะครับผมในรุ่นท็อปของเรานะจะเป็นสีโครเมียมนะครับแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงโลโก้เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้อง ด้านหน้านะครับจะเป็นกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศานะครับผมแล้วก็ช่องรังผึ้งเนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะครับเวลาวิ่งทางไกลนะครับก็จะระบายอากาศได้ดีนะครับผมแล้วก็มาดูที่ไฟหน้านะครับไฟหน้าของเราเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับผมก็จะเป็นหลอดโปรเจคเตอร์นะครับอย่างนี้นะครับสองโครมเลยนะตัวนี้เวลาเปิดใช้งานนะครับเขาจะจับเขาจะเคลื่อนไหวนะครับจับวัตถุนะครับผมเวลามีรถที่วิ่งสวนทางกันมานะครับผมใน แอล อี ดี หลอดข้างในเนี่ยครับเขาจะ drop แสงข้างนึงนะครับเพื่อรถที่สวนมาเนี่ยจะไม่ไปทิ่มตากันนะครับผมนี่ก็เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงของไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับผม มาพร้อมกับไฟ Daylight นะครับตัวนี้เป็นตัว C-Clamp นะครับขนาดใหญ่นะครับผม เวลาวิ่งกลางวันเนี่ยก็จะโดดเด่นมากๆเลยนะครับด้านล่างนะครับเป็นไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ตรงไฟหน้านะครับนิดนึงนะครับตรงนี้จะเห็นโคมเล็กๆนะครับเห็นไหมเอ่ยเข้ามาดูใกล้ ตรงนี้นะครับจะเป็นโคมเล็กๆตรงนี้ครับผมเวลาเลี้ยวนะครับผมหักมุมเลี้ยวเนี่ยเขาจะติดเพื่อเป็นการเปิดมุมอับสายตาด้วยนะครับผมก็ชาญฉลาดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ชายกันชนด้านล่างนะครับตัวท็อปของเราเนี่ยจะเป็นสีสีบลอนด์นะครับผมแล้วก็กล่องเรดาร์ด้านหน้านะครับจะเป็นการทำงานของ Adaptive Cruise Control นะครับตัวท็อปของเรามี Adaptive Cruise Control คือควบคุมความเร็วคงที่พร้อมรักษาระยะห่างนะครับจากรถคันหน้านะครับแล้วก็เป็น Stop and Go นะครับถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับตัวนี้นะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับเตือนการถอยการจอดได้ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ e-shifter ไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะมีถอยไฟฟ้าให้ด้วยนะครับถอยจอดอัจฉริยะให้ด้วยนะครับผม แล้วตัวนี้นะครับผมพิเศษเพิ่มเติมนะครับ นี่ ถ้าสมมุติ ซื้อกับผมนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นรถของพี่ลูกหมีของหัวหน้าผมเองนะครับผมก็ติดตั้งโช้คอัพแบบนี้ให้เลยนะครับที่ฝากระโปรงนะปกติตัวของเรานะครับสองพันยี่สิบสองเนี่ยจะเป็นขาตั้งแบบนี้นะครับผมแต่ว่า ถ้าซื้อรถกับผมกับทีมงานพี่ลูกหมีเนี่ยเดี๋ยวเราติดตั้งโช้คอัพให้ทุกรุ่นเลยนะครับผม ก็ห้องเครื่องนะครับจะถูกยกขึ้นสูงขึ้นนะครับผมเพื่อลุยน้ำได้นะครับผม Ford เคลมไว้ว่า แปดสิบเซนติเมตรนะครับผม แล้วก็หน้าเครื่องเนี่ยจะพัดลมเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับผมก็แบ่งสัดส่วนการ maintenance ได้ง่ายนะครับผมตัวนี้เป็นด้านของเหลวนะครับผมด้านเครื่องยนต์แล้วก็ด้านไฟฟ้านะครับแบ่งเป็นสามส่วนเลยนะมาดูด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างเนี่ยก็เป็นไฮไลท์นะครับผมตัวนี้นะครับลูกค้า request มานะครับขอเป็นล้อขอบยี่สิบสองนิ้วเลยนะครับผมตัวนี้รัดด้วยยางแอมนะครับเป็นแอม เอ็ม ที นะแล้วก็เป็นขนาด สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ขอบยี่สิบสองเลยนะครับแต่ต้องบอกนะครับว่าถ้าขอบแบบนี้นะครับผม ติดซุ้มนะครับเราต้องตัดแต่งนิดนึงนะครับ แต่นี้ลูกค้าของพี่ลูกหมีเนี่ยเขายินยอมนะครับที่ให้ตัดแต่งซุ้มนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูซุ้มด้านนี้นะครับ นี่ครับกล้องพาไปดูตรงนี้หน่อย ก็ต้องมีการตัดแต่งซุ้มนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับอยากได้ที่ไม่ต้องตัดแต่งซุ้มนะครับก็ต้องเป็นชุด ชุดใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวสั่งงานกับผมได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ มีร้านซัพพลายเออร์เราที่เป็นร้านชุดแต่งนะครับจะเป็นชุดสเกิร์ตนะครับผมแล้วก็เป็นโป่งด้านข้างเนี่ยทำไว้แล้วนะครับผม แล้วก็ที่ด้านข้างตรงนี้นะครับผม แสดงให้เห็นความเป็นตัวท็อปของเราคือจะเขียนว่า bi-turbo นะครับ แล้วก็ขีดด้วย โครเมียมนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้เป็นร่องระบายอากาศนะครับผมสามารถระบายอากาศจากห้องเครื่องได้จริงนะครับ กระจกหูช้างนะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับผมพร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับใต้นี้เลยนะ แล้วก็มีไฟส่องพื้นนะครับเวลาเปิดจาก เวลากดปลดล็อกนะครับเผื่อรถอยู่ในโรงรถหรือว่าในที่มืดเนี่ยเขาก็จะส่องพื้นให้เรานะครับเพื่อที่จะไม่เหยียบเศษแก้วเศษไม้หรือว่าสัตว์งูเงี้ยวเขี้ยวขอต่างๆนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นติดตั้งฟิล์มนะครับก็ลูกค้าท่านไหนนะครับอยากได้ฟิล์มมืดเพื่อความเป็นส่วนตัวก็แจ้งได้ของเราเป็นติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้นะครับผม เป็นกุญแจแบบ smart keyless นะครับผมแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทตัวนี้นะครับเป็นไทเทเนียมตัวท็อป สี่คูณสี่ ของเรา แล้วก็ช่วงล่างของเรานะครับเป็นเอกสิทธิ์ของ Ford นะครับของเราเป็นช่วงล่างเป็นวัดเล้งนะครับผมเป็นจุดยึดถึงหกจุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะให้ความนุ่มนวลเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผมเทคโนโลยีเดียวกับรถยุโรปราคา สี่ห้า ล้านเลยนะครับเราใช้เทคโนโลยีเดียวกับของเขาเลยนะครับผม ถือว่ามาดีเลยนะครับ ด้านหลังบ้างครับผม ด้านหลังนะครับผมไฟไฟท้ายนะครับผมคาดท้ายเนี่ยเป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับ อ่าก็ดีไซน์ Ford ข้างหลังเนี่ยผมว่าตัวนี้ไฟสวยมากๆเลยนะครับผมแล้วของเรานะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับผมแล้วก็มีระบบ hands-free ก็คือสมมุติว่ากุญแจอยู่กับเรานะครับสามารถใช้เท้าคลิกเพื่อเปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับผม มีกล้องถอยนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับผมแล้วก็นะครับภายในของเรานะครับเบาะแถวสามนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม ใน segment เดียวกันเนี่ยจะมีเราเจ้าเดียวนะครับที่ สามารถปรับพับเบาะแถวสามเป็นไฟฟ้าได้นะครับผมก็ถ้าแถวสองและแถวสามเนี่ยพับลงราบนะครับจะเป็นราบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถเอาที่นอนแคมปิ้งนะครับเข้าไปนอนได้เลยนะ อันนี้เป็นชุดผ้ายางนะครับที่แถมเพิ่มเติมแล้วก็ตัวนี้มีหลังคาซันรูฟนะครับเป็นหลังคาไฟฟ้านะครับผมสามารถ เปิดนะครับเพื่อรับอากาศนะครับถ่ายเทอากาศได้เวลาไปแคมปิ้งนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะน่าใช้มากๆนะครับผม ตัวนี้นะครับผมฝาท้ายเนี่ยมีระบบป้องกันการหนีบด้วยนะครับผม ก็สมมุติว่าเวลาเรา กดไปกดล็อกนะครับเผลอไปไปล็อกฝาท้ายนะครับแล้วยังมีเด็กหรือว่า คนที่อยู่ด้านหลังนะครับก็เวลาปิดมาเนี่ยเวลามีคนอยู่ด้านหลังนะครับผมเขาจะจะป้องกันการหนีบให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในคันนี้นะครับจะเป็นสีพาลีนนะครับผมสีพาลีนนี่ก็คือเป็นสีแบบนี้นะครับแล้วก็มีลายไม้ด้านนี้ด้วยนะครับผม สีพาลีนเนี่ยผมว่าใช้ได้กับทุกช่วงอายุเลยนะครับผมจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าคนที่มีอายุหน่อยหรือว่า คนรุ่นกลางๆคนก็ได้นะครับเพราะว่ามันดูดีหรูหรานะครับผม ผมแล้วก็ด้านข้างลายไม้เนี่ยก็ค่อนข้างจะสวยงามมากเลยนะครับผม แล้วก็ขี้แล้วก็มือจับเนี่ยจะเปลี่ยนมาอยู่ด้านนี้แล้วนะครับผมใช้งานง่ายขึ้นแล้วก็วัสดุดูแข็งแรงนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับแผนทิศทางนะครับ ก็คือทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารเลยนะครับสองข้างเลยนะพวงมาลัยของเรานะครับเป็นไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำงานด้วยระบบมอเตอร์ทั้งระบบเลยนะครับผมก็ใช้งานง่ายนะครับเวลามีความเร็วต่ำเนี่ยพวงมาลัยหมุนได้เบามากเลยนะครับแต่เวลามีความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับพวงมาลัยจะหน่วงขึ้นนะ อ่าแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะครับหุ้มหนังนะ ออกแบบมาสวยงาม หรูหรากว่าเดิมเยอะเลยนะครับผม แล้วก็กระจกหลังนะครับเป็นตัดแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับพวงมาลัยของเราเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับผมมีระบบ อ่า cruise control นะครับพร้อม Adaptive รักษาระยะห่างจากคันหน้านะครับพร้อม Stop and Go ก็คือถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับผมท่านผู้ขับขี่ที่ใช้ในเมืองเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบ Lane Keeping นะครับอ่าป้องกันเผื่อเลยเวลาเปลี่ยนเลนนะครับเวลาเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับผมก็จะมีการดึงกลับที่พวงมาลัยให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับกล้องด้านหน้าของเรานะครับตัวเซ็นเซอร์ ตรวจจับ อ่าเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับที่แต่ก่อนจับเส้นปะถนนเนี่ยตอนนี้ถ้าไม่มีเส้นปะก็จับให้แล้วนะครับผมเป็นการจับตามสภาพแวดล้อมเลยนะครับผม เทคโนโลยีก็ค่อนข้างจะละเอียดกว่าเดิมใช้งานง่ายกว่าเดิมนะครับผม อันนี้เป็นช่องใส่แก้วนะครับผม แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยสามารถตั้งนะครับผมได้เป็นเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมพร้อมกับ auto high beam ก็คือเวลาที่ผมแจ้งครับผม เวลาไม่มีรถสวนมานะครับผมก็เปิดไฟสูงอัตโนมัติ แล้วก็มีรถที่สวนมาก็จะเป็นการ drop ไฟเลี้ยวเป็นการ drop ไฟอัตโนมัติเลยนะครับผมเกียร์เป็น e-shifter นะครับผมเป็นไฟฟ้า สิบ speed นะครับผม ตัวนี้อัจฉริยะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งความชาญฉลาดของเกียร์ e-shifter ไฟฟ้านะครับผมสมมุติว่าผมอยู่ที่เกียร์ P นะครับตอนนี้ผมใส่เกียร์ D นะ อ่าตอนนี้อยู่เกียร์ D นะครับกำลังเดินหน้านะครับผมตำแหน่งเกียร์ D แล้วผมนะครับเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ สมมุติว่าตกกระจายนะครับ ลืมเด็กหรือว่า มีอะไรมาตัดหน้านะครับ ผมเผลอเลยจะไปเอาของหรือว่าเอาเด็กอะไรเนี่ย เปิดประตูรถนะครับ แล้วก็ถอด belt กำลังจะลงรถนะครับ แต่เรายังไม่ได้เปลี่ยนเกียร์นะครับ นี่ก็คือระบบนะครับ เกียร์มันจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลยนะครับ กลับมาที่ตำแหน่งเกียร์ P นะครับ อันนี้อีกคืออีกหนึ่ง safety หนึ่งความชาญฉลาดของ Ford Everest นะครับ แล้วก็โหมดการขี่นะครับ สามารถเลือกโหมดได้นะครับ ผมมีถึง หก โหมดเลยนะ จะมีโหมดประหยัดนะครับ ผมโหมดลากพ่วงนะครับ ผมมีโหมดถนนลื่นนะครับ ผมมีโหมดโคลนร่องนะครับ ผมแล้วก็ โหมดทรายนะครับ ผม อ่าค่อนข้างที่จะ ครบเลยนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นโหมดทรายระบบต่างๆ จะเปลี่ยนเป็น สี่คูณสี่ เองเลยนะครับ ผมเขาจะแนะนำตามหน้าจอต่างๆเลยนะครับ จอเป็นจอ สิบ นิ้วนะครับผม สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นแท่นชาร์จไร้สายนะครับผม สำหรับโทรศัพท์ที่ไม่รองรับก็มีตัวแท่นชาร์จ ยู เอส บี หรือว่าเป็นตัวแท่นชาร์จของ iPhone ให้เลยนะครับผม Airbag เป็น เจ็ดจุดเก้า ตำแหน่งนะครับผมก็เพิ่มที่หัวเข่ามาอีกหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็แถวสองเนี่ยแตกไปถึงแถวสามด้านหลังเลยนะครับผม ครบมากๆเลยนะครับ ตรงนี้มีถอยจอดอัจฉริยะให้ด้วยนะครับ ทั้งเข้าซองแล้วก็เทียบด้านข้างนะครับ ค่อนข้างที่จะครบมากๆเลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ พี พี วี สุดยอด พี พี วี ที่ผมพาชมนะครับ Next-gen Everest นะครับผมตัวท็อปของเรานะครับ ระบบ ครบครันมากๆเลยนะครับผมเทคโนโลยีเนี่ยไปเทียบกับรถพวกระดับ high class high series ของรถยุโรปเลยนะครับผมราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท สีพิเศษเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมก็ มีการ ตกแต่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าซื้อกับผมนะครับผมโช้คอัพที่ฝากระโปรงเนี่ยผมเพิ่มให้เลยนะครับผมแต่ล้อเนี้ยลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มนะครับผมชุดนี้ แปดหมื่น นะครับ หรือว่าถ้าเป็นชุดที่แบบไม่ต้องเพิ่มมากเนี่ยเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับผมสำหรับคุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่ต้องการโปรโมชั่น Everest นะครับผมตอนนี้ก็ ถ้า สี่คูณสี่ นะครับก็ทยอยเริ่มเริ่มมาลงแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวสปอร์ตหรือว่าตัวไทเทเนียมตัว bi-turbo ขับสองเนี่ยก็พอจะมีรถอยู่บ้างนะครับ หรือว่าตัวเทนมีรถนะครับผม ทักมาหาเบียร์นะครับ มาสอบถามมาคุยกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม สำหรับวันนี้การแนะนำรถยนต์ Next-gen Everest ของเราก็จะประมาณเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าจะมีรถรุ่นไหนมาแนะนำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับผมวันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมารับชมจนจบนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ